พลอยไม่ได้ทำกับข้าวไว้เหรอ นี่มันกี่โมงแล้วมัวแต่ทำอะไรอยู่
พลอยทำเสร็จแล้วอยู่ในครัวนู่น
แล้วทำไมไม่ยกมาไว้ที่โต๊ะ
ก็พลอยรีบไปใส่บาตรก่อนนะกลัวจะไปไม่ทัน
ใส่อีกแล้วจะใส่อะไรทุกวัน
ก็เวลาไปใส่บาตรพระท่านให้พรแล้วพลอยรู้สึกสบายใจอ่ะ
พอเลยไปยกข้าวมาได้แล้ว
เป้เดี๋ยวเสาร์อาทิตย์นี้พลอยว่าจะกลับไปเยี่ยมแม่หน่อยอ่ะจะได้ซื้อของที่จำเป็นไปฝากแกด้วย
พลอยก็ให้เงินแม่ทุกเดือนทำไมไม่ให้เขาซื้อเองอ่ะ
ตอนนี้แม่เขาป่วยก็เลยต้องใช้เงินเยอะขึ้น
ถามจริงเหอะเงินที่พลอยให้แม่ทุกเดือนอ่ะแม่เอาไปใช้อะไรหมด แทนที่ป่วยแล้วจะใช้เงินน้อยลง แต่ดันมาขอเงินลูกมากขึ้น แม่พลอยไม่รู้เรื่องไงว่าอยู่ที่เนี่ยค่าใช้จ่ายมันเยอะแค่ไหน
พลอยเป็นลูกก็ต้องดูแลแม่สิมันเป็นสิ่งที่ลูกทุกคนควรทำนะ
ทำไมพ่อแม่เป้เขาดูแลตัวเองได้แต่แม่พลอยทำไม่ได้ เป้จะให้ครั้งนี้ครั้งสุดท้ายนะ แล้วเดือนหน้าพลอยไม่ต้องส่งเงินให้แม่อีกจำไว้ด้วย
แต่ว่า
พอ สรุปตามนี้นะ เป้อิ่มละ ฮัลโหลพลอยพลอยจะกลับมาวันไหนอะกลับมาวันนี้เลยได้ปะ พอดีเป้มีนัดกับเพื่อนอะไม่มีใครอยู่บ้านเลยเนี่ย
พลอยยังกลับตอนนี้ไม่ได้หรอกเป้แม่ยังอาการไม่ดีขึ้นเลยพลอยต้องอยู่กับแม่ก่อน
แล้วทำไมไม่ให้น้องดูแลอะ
ก็นุ่นมันต้องไปเรียนขาดเรียนไม่ได้อะน้องจะสอบแล้ว
เป้เห็นพลอยงานยุ่งไม่ใช่เหรอยังจะกล้าลางานอีกเดี๋ยวหัวหน้าไม่พอใจขึ้นมาเขาก็ไล่ออกกันพอดี
ไม่หรอกพลอยคุยกับหัวหน้าแล้วเขาบอกว่าให้ดูแลแม่ก่อนส่วนเรื่องงานเอาไว้ทีหลัง
หัวหน้ามันก็พูดแบบนี้ทุกคนแหละถึงเวลามันก็บีบเราออกพลอยอย่างโง่ไม่เคยทันคน
แต่ปีนี้พลอยยังไม่ลาเลยนะ ครั้งแรกมันคงไม่เป็นอะไรหรอกมั้ง
ไม่ได้เป้ไม่ยอมถ้าพลอยไม่กลับบ้านวันนี้นะเป้ไปตามพลอยที่บ้านแม่แน่ เป้ก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าแม่พลอยป่วยขนาดไหนหรือว่าแกล้งเล่นละครหลอกขอเงินลูกไปวันๆ
เป้ทำไมพูดแบบนี้อ่ะถ้าแม่พลอยไม่ได้ยินเขาจะรู้สึกยังไงพูดอะไรอ่ะเกรงใจคนอื่นบ้างไม่ใช่เอาแต่ความคิดตัวเอง
ไม่รู้อ่ะวันนี้พลอยต้องกลับบ้านด้วย
ทำไมบ้านรกขนาดนี้เนี่ย
กลับมาแล้วเหรอ เป้บอกแล้วไงไว้กลับมาตั้งแต่เมื่อวาน ทำไมเพิ่งกลับมาวันนี้ฮะ
เป้พลอยเจ็บนะ
โทรไปก็ไม่รับไลน์ไปก็ไม่อ่านไหนบอกมาดิแม่พลอยไม่ให้กลับเหรอ
พลอยอยู่ต่อเองแม่อาการไม่ดีจะให้พลอยทิ้งแม่ได้ยังไง
หน้าที่ตัวเองอ่ะยังไม่รู้จักรับผิดชอบเลย วันๆก็ได้แต่ให้เงินคนนู้นทีให้เงินคนนี้ทีนี่สามีตัวเองอ่ะเคยดูแลบ้างวะ
เป้อยู่บ้านอะเป้ก็หยิบจับอะไรบ้างสิไม่ใช่มัวแต่นั่งๆนอนๆแล้วให้พลอยทำอยู่คนเดียวอะ
อ๋อเดี๋ยวนี้กล้าเถียงไปแล้วเหรอ ใครโทรมาอีกอะ
นุ่น
โทรมาขอเงินอีกแล้วอะเด็ก
ฮัลโหลว่าไงนุ่น
พี่พลอย หนูมีเรื่องรบกวน คือหนูต้องใช้เงินเพื่อทำเรื่องจบอะพี่ หนูพยายามเก็บเงินแล้ว แต่ยังขาดอีก3,000หนูขอยืมพี่ก่อนได้ไหม
ได้ 3,000ใช่ไหม เดี๋ยวพี่โอนให้นะ
ขอบคุณมากนะพี่
เห็นไหมผิดจากที่เป้พูดตรงไหนโทรมาทีไรก็มีแต่เรื่องเงิน ทำตัวเป็นพวกขอส่วนบุญไปได้
เป้ พูดแบบนี้มันไม่เกินไปหน่อยเหรอพลอยมีน้องสาวคนเดียวพลอยก็ต้องดูแลสิ อีกไม่นานนุ่นมันก็จะเรียนจบแล้ว
แล้วไงอ่ะคิดว่าจบมามันจะหาเงินเลี้ยงพลอยเหรอ ญาติพี่น้องเป้ก็มียังไม่เห็นต้องทำเหมือนพลอยเลย แล้วดูพลอยดิเงินเดือนแค่เนี้ยยังต้องแบ่งให้ที่บ้านอีก
เป้จะทำตัวยังไงมันก็เรื่องของเป้แต่นี่มันเรื่องของพลอยเป้ไม่มีสิทธิ์มาก้าวก่าย
อย่ามาขึ้นเสียงใส่เป้นะ รอดูเลยเดี๋ยวอีกหน่อยอ่ะน้องกับแม่พลอยก็ตามมาขอเงินเป้ ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆอ่ะเป้ว่าเราหย่ากันเถอะ
ฮะ
เป้อดทนกับพลอยมามากเกินไปแล้ว
เออ ก็ได้ เป้พูดเองนะ
งั้นพลอยก็รีบเก็บของออกจากบ้านเป้วันนี้เลยนะ แล้วก็จำไว้ด้วย ว่าชาติเนี่ยพลอยไม่มีวันหาสามีดีๆแบบเป้ได้หรอก
แม่ขอโทษนะที่ไปทำลายชีวิตคู่ของหนู
หนูก็ต้องขอโทษนะพี่ ถ้าหนูไม่โทรไปหาพี่วันนั้น พี่กับพี่เป้ก็คงไม่เป็นแบบนี้
ถ้าจะผิดมันก็คงผิดที่ตัวพี่เองอะ ที่ไปคบคนเห็นแก่ตัวแบบเป้
ค่อยๆคิดไปนะลูกเราต้องใช้สติก่อนจะไปแก้ปัญหา
หนูผิดหวังในตัวเป้มาก แต่หนูมั่นใจว่าหนูอดทนแล้วก็ทำหน้าที่ภรรยาได้ดีที่สุดแล้ว เลิกกันวันนี้ไม่เสียใจเลยค่ะแม่ กลับกันหนูกลับโล่งใจมากกว่าอีก
เขาบอกว่าคนที่ศีลไม่เสมอกันอยู่ด้วยกันไม่ได้หรอกลูก แล้วนี่จะเอายังไงต่อ ไหนจะค่ารักษาแม่ค่าเทอมน้องอีก พลอยจะไหวเหรอลูก
ไหวอยู่แล้วค่ะแค่แม่กับน้องสองคนเองพอดูแลได้
หนูสัญญานะ ถ้าหนูเรียนจบ หนูจะหางานดีๆทำ พี่พลอยจะได้ไม่ต้องเหนื่อยคนเดียวไง แต่ก่อนหนูจะเรียนจบเรามาลองขายของออนไลน์กันไหมพี่ หนูเห็นเพื่อนๆเขาทำกันอะกำไรดีอยู่นะ
หรอ งั้นนุ่นจะขายอะไรอ่ะเดี๋ยวพี่ลงทุนให้
ไม่ ยังไม่ได้คิดเลยอะ พี่พลอย วันนี้ซื้ออะไรมาเยอะแยะเลยเนี่ย
วันนี้เราต้องฉลองกันนะ
เรื่องอะไรเหรอลูก
หนูได้เลื่อนตำแหน่งค่ะ
จริงเหรอลูก แม่ดีใจด้วยนะ
พี่หนูว่าเก่งที่สุดเลย
บอสเรียกผมมามีอะไรหรือเปล่าครับ
งั้นเข้าเรื่องเลยละกัน คุณสั่งสต็อกสินค้าผิดกี่รอบละ แล้วคุณรู้ไหมคุณทำให้บริษัทเสียหายไปตั้งเท่าไหร่
ขอโทษครับบอส ครั้งหน้าผมจะไม่ให้เกิดเรื่องผิดพลาดแบบนี้อีก
มันคงไม่มีครั้งหน้าแล้วแหละ เพราะจากความผิดที่คุณทำมามันไม่ใช่ครั้งแรก ฉันลองประเมินดูแล้วไล่คุณออก
แต่บอสครับ
ไม่ต้องพูดอะไรทั้งนั้น
ให้เดฟสบายดีไหมเพื่อน ธุรกิจที่แกทำอะเป็นไงบ้างวะ พอดีช่วงนี้ฉันตกงานว่ะ มีตำแหน่งว่างอะไรฉันทำบ้างปะ
ไม่มีเลยว่ะเพื่อน ฉันยุ่งอยู่อะแค่นี้ก่อนนะ
ฮัลโหลไอซ์ที่ทำงานแกรับคนเพิ่มปะวะ ฉันอยากเปลี่ยนงานอ่ะ
น่าจะยังไม่รับนะ เค้าเพิ่งรับคนใหม่มา
อ้าวเหรอ แล้ว พลอยเป็นไงบ้างอ่ะ พลอย พลอย
มีอะไรหรือเปล่าคะ
พลอยอยู่ไหมอ่ะ พลอย
เป้
พลอยสบายดีไหม
อืม ก็สบายดี
แล้วนี่แม่หายดีแล้วเหรอครับ
จ้ะ
แล้วเป้อะเป็นไงบ้าง
ก็เรื่อยๆอ่ะ ได้คิดถึงพลอยทุกวันเลยนะ เรากลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ไหม
ขอโทษนะเป้ เราคงกลับไปเป็นเหมือนเดิมไม่ได้หรอก เราไม่มีอะไรเหมือนกันสักอย่างเลยอะ เป้เอาแต่ว่าพลอย เรื่องที่พลอยส่งเงินให้ที่บ้าน เป้จำได้ไหม
จำได้ แล้วมันจริงปะล่ะ
นี่ไง ขนาดนี้แล้วอะเป้ยังไม่เข้าใจเลย เป้กลับไปเถอะนะ เราอย่าเจอกันอีกเลย
พอพูดดีด้วยก็เอาใหญ่เลยนะ คิดว่าตัวเองดีมาจากไหนเหรอถึงกล้าปฏิเสธฉันอ่ะ
ไม่ทันไรก็ออกไลน์ซะละ หนูว่าพี่กลับเถอะนะพี่เป้ แล้วอย่ามายุ่งกับพวกเราอีก
ไอ้เด็กนี่หุบปากไปเลยนะ
หยุดเดี๋ยวนี้นะ ลองทำอะไรนุ่นดูสิ นุ่น โทรแจ้งตำรวจเลย บอกว่ามีคนมาบุกรุกบ้านเรา
ฝากไว้ก่อน
ไม่เป็นไรนะลูก การเลือกคู่ผิด มันไม่ได้ทำให้ทั้งชีวิตของเราพังหรอก พลอยยังมีแม่กับน้องอยู่นะ ไว้เริ่มต้นใหม่ มันยังไม่สายหรอกลูก
ค่ะแม่